ZAAB TODAY
คุณผู้ชมครับการดูแลสุขภาพถือว่าสำคัญมากๆนะครับโดยเฉพาะคนที่คุณรักตอนนี้ใกล้วันแม่แล้วด้วยต้องหาสิ่งดีๆให้กับคุณแม่เรานะครับวันนี้เรามีคุณโอ๊ตภานุพงศ์มาพูดคุยกันสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณโอ๊ต
สวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังหาเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะครับ หรือว่ารักสุขภาพ
ครับ
หรือว่าอยากหาของขวัญของฝากกำลังจะกลับไปเจอคุณแม่เจอครอบครัวแบบนี้ครับ
ค่ะ
ตอนนี้มาแล้วครับกับรังนก BONBACK นะ ถ้าเจอหน้าผมเนี่ยก็อาจจะจำกันได้
ครับ
ว่าขายเครื่องดื่มรังนกนะครับยี่ห้อ BONBACK นะครับ หรือว่าบริษัทไก่ดำมหากิจนะครับ หลายท่านเคยเคยได้ยินอยู่แล้วแหละ แต่สำหรับหลายท่านที่ยังไม่เคยได้ยินแล้วกัน
โอ้มีมานานแล้วคุ้นชื่ออย่างดี
ใช่ครับใช่ครับไก่ดำมหากิจเนี่ยเมื่อก่อนเป็นไก่ดำ BONBACK เนี่ยแหละครับโฆษณาทีวีอยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เรานอกจากทำซุปไก่แล้วเนี่ยเราก็มาทำรังนกเพิ่มนะครับด้วยความที่เราเป็นโรงงานผลิตครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องมาตรฐานชัดเจนครับ
ค่ะ
โรงงานผลิตเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเนี่ยต้องมีอยู่แล้วเช่น อย. ฮาลาล เอช เอ ซีซีพี
ครับ
ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน ครับที่เกี่ยวกับการผลิตอาหารโดยตรงเรามีครบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคืออ่าเขาเรียกว่ารังนกที่เราใช้
อืม
จะเป็นรังนกจากถ้ำธรรมชาติตรงนี้ครับที่ว่า
ครับ
ค่ะ
สำคัญ เพราะว่าโดยปกติแล้วครับหลายท่านที่ทราบเนี่ยรังนกก็จะมีรังนกบ้านเนาะรังนกถ้ำแบบนี้ครับซึ่งตรงนี้เราจะเป็นรังนกถ้ำจากประเทศไทยด้วย
ค่ะ อื
ครับ
นะครับซึ่งต่างชาติเนี่ยเขายอมรับว่ารังนกถ้ำธรรมชาติจากประเทศไทยเนี่ยดีติดอันดับต้นๆของโลกเลย
ม
ดังนั้นเนี่ยคนที่อยากได้รังนกถ้ำเขาก็ต้องเข้ามาซื้อในประเทศไทยนั่นแหละฮะ
อืม ครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยทำให้คนไทยเองเนี่ยมีโอกาสได้ทานรังนกถ้ำเนี่ยน้อยมากๆแต่ว่าเนี่ยเราโชคดีที่ว่ามีซัพพลายเออร์ส่งรังนกเนี่ยครับมาให้เราได้ตลอด
ครับ
ดังนั้นเนี่ยทำให้รังนกที่ผลิตจาก BONBACK ทั้งทุกทุกอันทุกขวดนะครับจะเป็นรังนกจากถ้ำธรรมชาติทั้งหมดเลย แล้ววันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามากับสูตรที่ยอดนิยมยอดขายดีเลย เพราะว่าสูตรนี้สำหรับคนรักสุขภาพ
อื
ครับ
ม
คืออย่างแรกเลยคือไม่มีน้ำตาล
ค่ะ
ใช้ไซลิทอลแทนน้ำตาลครับ
อ๋อดีมาก
ดังนั้นเนี่ยคนเป็นหลีกเลี่ยงน้ำตาลไม่ทานน้ำตาลหรือว่าคนดูแลสุขภาพหรือว่าคนกำลังควบคุมแคลอรี่อยู่อันนี้สบายเลยเพราะว่าขวดหนึ่งห้ากิโลแคลอรี่เองพี่ก๊อฟ
ค่ะ
เหมาะกับผู้ใหญ่เลยอ่ะ
ใช
ใช่ใช่ครับแล้วก็
่
อืม
ผู้ใหญ่หลายท่านเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องน้ำตาลเนาะถูกต้องไหมฮะว่า
ค่ะ
ครับ
เออทานอะไรต้องระวังน้ำตาลนะหรือว่าไม่ให้ปริมาณไม่ให้ทานน้ำตาลเยอะมากก็สูตรนี้ได้เลยสบายๆนะครับกับรังนก
ครับ
BONBACK นะครับอันนี้เป็นไซส์สี่สิบสองมิลลิลิตร สูตรไซลิทอลผสมคอลลาเจนด้วย
ครับผม
อันนี้สำคัญเลยเพราะว่าสูตรนี้เนี่ยใช้ไซลิทอลแทนน้ำตาลแล้วก็ผสมคอลลาเจนด้วยแล้วโปรโมชั่นครับมาทั้งทีต้องพิเศษก็คือซื้อสามแพ็คหนึ่งแพ็คบรรจุหกขวดนะครับซื้อสามแถมสองรวมทั้งหมดในห้าแพ็คสามสิบขวดเลยนะครับทั้งหมดเนี่ย
โอ้โห
ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาท
อ
โอ้รา
ืม
หนึ่งพัน
ราคาเต็มสามพันเหรอ
ใช่สามพัน กว่าบาทเหลือเพียง
ว้าว
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทแล้วก็จัดส่งฟรีให้ทั่วประเทศด้วย
ครับโอ้
โอ้โ
เพราะว่า
โหคุ้ม
ฮ
หลายท่านเนี่ยรังนกเนี่ยมันเป็นขวดแก้วมันหนักไงฮะธรรมดาเนี่ยต้องมีค่าจัดส่งสองร้อย
ครับ
สามร้อยพวกนี้ครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราส่งฟรีให้ทั่วประเทศ
ค่ะ
โอ้โห
เลยก็คือจ่ายเพียงเน็ต หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทเน็ตเลยโทรเลยครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ ครับย้ำเบอร์โทรอีกครั้งครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ หรือว่า add ไลน์ก็ได้ครับ แอท ช็อปมาเนียอย่างนี้ครับหรือว่าสแกน คิว อาร์โค้ดหน้าจอก็ได้เหมือนกัน
ครับผมเล่าถึงประโยชน์ให้เราฟังหน่อยการดื่มรังนกมันดียังไงฮะ
อืม
ได้ครับคือการทานรังนกเนี่ยมาจากอ่าเขาเรียกว่าวิธีการทานหรือว่าการเริ่มทานรังนกเนี่ยมาจากชาวจีนเนาะสมัย
ครับ ครับ
ค่ะ
ก่อนเนี่ยชาวจีนเขาก็เป็นคนสรรหาของทานอยู่แล้วครับทานของแปลกๆหรือว่าทานอะไรก็จะเป็นชาวจีนเนี่ยส่วนรังนกเนี่ยครับจะเป็นอ่าเขาจะเชื่อว่าช่วยเรื่องระบบทางเดินหายใจ
อ
อ๋อ
คนที่เป็นภูมิแพ้อย่างเงี้ยครับเป็นไข้หวัดบ่อยๆอย่างเงี้ยอ่าเมื่อก่อนเนี่ยชาวจีนเขาก็จะใช้รังนกเนี่ยแหละครับในการเป็นสูตรปรุงยาให้ฮ่องเต้ทาน
ื ม ค่ะ
โอ
อ่าสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นแต่ระดับเชื้อพระวงศ์ในราชวงศ์ที่จะได้ทานรังนกครับ
้ ครับผม
อ่าแต่ว่าพอนานๆมาเนี่ยก็เริ่มทานกันแพร่หลายมากขึ้นครับก็ก็สามารถทานได้ทุกเพศทุกวัย
อืม
นะครับแล้วก็คอลลาอ่ารังนกเนี่ยก็เป็นคอลลาเจนธรรมชาติด้วย
เออ
บางคนที่ว่าทานคอลลาเจนอยู่อะไรแบบนี้ครับตัวรังนกเองเนี่ยในส่วนผสมก็จะเป็นคอลลาเจนจากธรรมชาติด้วยเหมือนกัน
ครับ เออเฉพาะผู้ใหญ่ไหมถึงจะทานได้
คือจริงๆแล้วครับรังนกเนี่ยเมื่อก่อนเราจะเห็นว่าเราต้องอ่าคนป่วยแล้วก็เอากระเช้าไปเยี่ยมเนาะหรือเอาไปให้อะไรแบบนี้ครับแต่ว่าที่ตอนนี้เนี่ยเราสามารถทานได้ทุกเพศทุกวัย
ครับ
มันเป็น trend สุขภาพด้วย
อ๋อ
ใช่ใช่
ยุคนี้คนดูแล
เนาะ
ครับเดี๋ยวนี้คนดูแลสุขภาพ
สุขภาพกันเยอะ
อยากอยากดูข้างในจังเลยอ่ะ
กันมากขึ้น ได้ได้นี่เดี๋ยวผมมาให้ดูขวดครับนี่
ค่ะ
ฮะฮะ
จะได้แบบนี้นะ สี่สิบสอง มิลลิลิตร แบบนี้ครับสามสิบขวดเลยนะครับแล้ว
เออเออ
ค่ะ
ผมขออนุญาตเทให้ดูเนื้อข้างในว่าเป็นยังไงใช่ครับ
อ่าขอดูเนื้อหน่อย
อ
ครับ
เพราะหลายท่านเนี่ยเคยทานของ
า
BONBACK อยู่แล้ว นี่เวลาเปิดขวดต้องมีเสียงป๊อกแบบนี้ครับเพราะ
ครับ
อื
ว่าเป็นการบรรจุด้วยสูญญากาศครับแล้วก็ฆ่าเชื้อด้วยความร้อนนะไม่ใส่สีไม่แต่งกลิ่นไม่ใช้วัตถุ
ม
อุ้ย
กันเสีย
อุ๊ยเนื้อแน่น ๆเน้น
ใช่เยอะ
ๆ
ใช่
มาก
เลยเนื้อรังนก
อันนี้คือจุดเด่นครับ
โอ้
จุดเด่นของ BONBACK ครับเวลาทานไปเนี่ยต้องเคี้ยวเนื้อไปด้วยครับแล้วใครเคย
ค่ะ
เออ
ทานของ BONBACK จะทราบอยู่แล้วว่าเนื้อแน่นๆแบบนี้เลย
อุ๊ย
ในนี้แล้วตักขึ้นมานะพิธีกรกลืนน้ำลายอยู่นะเนี่ย
นี่
เออเนื้อเยอะมาก
<laughs> มีเดี๋ยวผมมีกันเอาไว้ให้ครับเดี๋ยวมีกันเอาไว้ให้สำหรับ
ใช่
ครับผม
พิธีกรเรียบร้อยแล้วครับนะครับนี่
กลืนน้ำลายเอื้อกเอื้อกเลยโดยเฉพาะพิธีกรหญิงผมอะ
จะเป็นสูตร
อุ๊ย
แล้วสูตรนี้เนี่ยจะไม่มีน้ำตาลด้วยครับ
เห็นด้วยเหรอคะ <laughs>
จะหวานน้อยเหมาะกันเลยครับคุณผู้หญิงที่กำลังป้องกันน้ำตาลหรือว่าไม่อยากทานน้ำตาลเกินเนี่ยครับสูตรนี้เลยไซลิทอลนะครับเป็นรังนก BONBACK นะครับไซส์
อา ค่ะ
สี่สิบสอง มิลลิลิตร นะเป็นไซส์ที่ขายดีที่สุดของเราเซตหนึ่งครับซื้อสามแพ็คแถมสองแพ็ครวมทั้งหมดห้าแพ็คเนี่ยสามสิบขวดครับ
ครับ
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทย้ำราคาอีกครั้งนะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทได้ทั้งหมดสามสิบขวดแบบนี้เลยนะแล้วก็จัดส่งฟรีด้วยนะครับโทรเลยครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ ครับย้ำเบอร์โทรอีกครั้งครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ หรือว่าใครสะดวก add ไลน์ครับ add ไลน์ แอท ช็อปมาเนียหรือว่าสแกน คิว อาร์โค้ดหน้าจอแบบนี้ก็ได้เหมือนกันครับ
อืม
คุ้มจริงๆคุณผู้ชมราคาเต็มนี่คือ สามพัน บาทเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
เนี่ยครับโปรวันนี้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเองอ่ะ
ใช่ครับและนี่คือเป็นเป็นโรงงานมาขายเองต้องบอกแบบนี้ครับคือ
ค่ะ
แล้วโรงงานคุณสะอาดมากเห็นภาพตอนต้นอ่ะ
ใช่ครับคือโรงงานผลิตเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพครับดังนั้นเนี่ยมันต้องมีมาตรฐานครบครับในการทำความสะอาดเนี่ยก็จะใช้คนในการทำความสะอาดแบบนี้นะครับเพราะว่ารังนกเนี่ยเขาใช้เครื่องจักรทำความสะอาดไม่ได้ต้องเป็น
เออ ครับ
ค่ะ
คนในการทำความสะอาดทั้งหมดครับซึ่งกีบหนึ่งเนี่ยใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมงเลยครับในการทำความสะอาดใช่ครับนี่คือมืออาชีพนะครับคือใช้เวลานานมากแต่ว่าการบรรจุการต้มเนี่ยก็จะเป็นเครื่องจักรใน
โอ้โหเหรอ ครับ
อ๋อ
การทำและนะครับเป็นการต้มแล้วก็บรรจุด้วยเครื่องจักรทั้งหมดครับเพื่อให้สะอาดปลอดภัยอย่างนี้ครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นการฆ่าเชื้อด้วยความร้อนเนี่ยดังนั้นเนี่ยทุกขวดของเราเนี่ยเก็บได้นานสองปีเลยครับไม่ต้องแช่ตู้เย็นเอาไว้ข้างนอกแบบนี้ได้เลยเพราะเป็นการฆ่าเชื้อด้วยความร้อน
ค่ะ
นะครับแล้วก็เซตตอนนี้เราผลิตไปขายไปดังนั้นของที่ได้มาของใหม่ทั้งหมด
อ่า
คือเก็บได้อีกสองปีข้างหน้าเลย
ไม่มีของ
โอ
สบาย
ตกค้าง
้
ๆใช่ครับแล้วก็เป็นเป็นเป็นจุดหลักของ
ค่ะ
BONBACK เลยครับว่าเราผลิตไปขายไป
ครับ เราขายดีอยู่แล้วด้วยไงเราก็ผลิตตลอดไง
ใช่ ใช่ครับใช่ครับเราผลิตไปขายไปคืออยากให้ทุกท่านได้ทานรังนกที่รสชาติสดใหม่เป็นยังไงครับแล้วก็
ค่ะ
ครับ
สูตรนี้ด้วยเนี่ยยิ่งเป็นสูตรที่ไม่มีน้ำตาลครับใช้ไซลิทอลแทนน้ำตาล
อื
แล้วก็เป็นผสมคอลลาเจนเพิ่มเข้าไปด้วยได้ประโยชน์สองต่อเลย
ม
เอาจริงๆนะมิวนะคือยี่ห้อแบรนด์เขาอะก็การัน
ครับ
ค่ะ
ตีอยู่แล้วอะได้ยินมา
ครับใช่ครับ
ใช่
ตั้งนานแล้วอะ
หลายท่านหลายท่าน
เห็นแล้วก็เชื่อมั่นอืม
ครับผมหลายท่านก็ได้ยินมาแล้วแล้วก็มาที่เนี่ยก็เลยอยากเอาสูตรที่ที่ขายดีของเราแล้วกันมาก็
เออ ครับ
ค่ะ
เป็นสูตรไซลิทอลคอลลาเจนอันนี้ครับแล้วก็ราคาโปรโมชั่นเนี่ยต้องแนะนำเลยว่าอันนี้คือพิเศษจริงๆครับได้ห้าแพ็คแบบนี้สามสิบขวดคือสามารถทานได้สามสิบวันเลยวันละขวดแบบนี้ครับคือซื้อครั้งหนึ่งก็ทานได้หนึ่งเดือนเต็มสบายๆเลยครับ
ค่
อ่า
ครับ
ะ
นะ
เป็นเนี่ยสามสิบขวดนะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาท
ครับผมความจริงเนี่ยยกมือถือมาคุณผู้ชมแล้วก็เนี่ยฮะมาที่หน้าจอเราจะมี
เน็ตๆแค่นี้เลยจะส่งฟรี
คิว อาร์ code อยู่
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
พอเขาขึ้นมาเนี่ยคุณก็กดแตะเข้าไปได้เลย
คือเข้าใจว่าบางทีโทรมาแล้วคู่สายเต็มแล้วต้องรออย่างเงี้ยครับไม่อยากรอเสียเวลาก็สแกน
ใช่
คิว อาร์ code หน้าจอตรงนี้ครับแล้วก็ไว้สั่งในไลน์ได้เหมือนกันครับเพราะว่าเป็นโปรโมชั่น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทจะส่งฟรีแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับจะเป็นรังนก BONBACK ไซส์ สี่สิบสอง มิลลิลิตร นะครับต้องย้ำนะครับว่าเป็นไซส์ สี่สิบสอง มิลลิลิตรหนึ่งเซตเนี่ยห้าแพ็คสามสิบขวดแบบนี้เลย
ครับ
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีให้ทุกเซตนะครับบางท่านอาจจะสั่งหนึ่งเซตสองเซตก็ส่งฟรีหมดทั่วประเทศด้วยนะครับโทรเลยครับศูนย์สองครับหนึ่งหนึ่งสี่สามสามสามศูนย์ครับย้ำเบอร์โทรอีกครั้งครับศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสี่ สามสามสามศูนย์ครับหรือว่า add ไลน์หน้าจอแบบนี้ก็ได้เหมือนกันครับนี่
มีเก็บเงินปลายทางไหมเนี่ย
อ๋อใช่ใช่มีเก็บเงินปลายทางด้วยสำหรับบางท่านที่กลัวของยังไม่ถึงอะไรแบบนี้ครับแล้วก็กลัวว่าเออของไม่ถึงจริงๆอันนี้มีบริการเก็บเงินปลายทางก็ฟรีค่าส่งเหมือนกัน
โอ้ยเหรอ
อื
ครับ
โอ้โหดีจังเลยอ่ะ
ครับผม <laughs> เป็น
ม
เออสุด
โรงงานมาเองครับ
ค่ะ
ยอดสุดยอด
ครับผม
คืออย่างเงี้ยใช้คำนี้ก็ได้นะคือโรงงานมาเอง
ใช่ใช่
ใช่ๆ
เจ้าของมา
ใช่
เจ้าของมา
เอง
ครับโรงงานมาเองครับแล้วก็เป็นรังนกคนไทยครับโรงงานคนไทยด้วยก็เลยเป็น
เอง ค่ะ
ใช่
ราคาพิเศษแบบนี้ครับยังไงรีบโทรครับศูนย์สองครับหนึ่งหนึ่งสี่
อืม
สามสามสามศูนย์นะครับสำหรับใครที่กำลังหาของขวัญของฝากให้คุณแม่นะตอนนี้สั่งตอนนี้ยังส่งทันอยู่นะครับยังไงรีบโทรเข้ามาครับ
ครับ ครับผมนี่ตาผมก็มองไปที่แก้วอยู่ตลอดนะ
<laughs>
เนื้อรังนกเขาเยอะจริงๆ
<chuckles> ก็ เดี๋ยวรอพักก่อนไหมค่อยคว้า
มีครับมีครับ
ค่อยคว้าไป
เอาคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่
กิน
พักก่อนนะเดี๋ยวต้องแย่งแก้วนี้กับมิวนะ
ครับ
ค่
ได้ได้
เออเอาขอบคุณมากครับ
ะ
ครับขอบคุณครับ
คุณโอ๊ต
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับคุณก๊อฟครับขอบคุณ
ครับ
ะ
ครับขอบคุณมากครับ
พักสักครู่ฮะเดี๋ยวกลับมาครับ
ค่ะ